สวัสดีครับ รีวิวพิณก่อนส่งครับ ตัวนี้ไปสุพรรณบุรีนะครับ เป็นพิณไฟฟ้าสีอะโวคาโดไม้สักทองนะครับ 3,990 บาทส่งฟรีนะครับผม ตัวนี้เล่นได้สองโทนเสียงพี่น้อง humbucking แล้วก็ single coil นะครับผม 3 สาย 15 fret นะครับ fret เป็นแบบโค้งนะครับ นี่ครับ โค้งแบบนี้แล้วก็การสัมผัสจะนุ่ม แล้วก็ set up สายให้ต่ำแล้วนะครับ สายให้ต่ำแล้วเด้อนะครับ อย่างงามครับ มี fingerboard เป็นไม้แต้ดำนะครับ inlay สีขาว แล้วก็มีเหล็กดามคอ กันคอโก่ง ลูกบิดเกลียวละเอียดครับ แบบสแตนเลส หัวไม้โมก มาฟังเสียงครับ ขยับกล้องเข้ามาใกล้ๆได้จักหน่อย อ่ะ มาครับ ฟังเสียง humbucking ก่อนนะครับ สเกล fret set up ให้แล้วไม่มีเพี้ยนครับ เนี่ย fret สุดท้าย มานี่ single coil ครับ นี่ครับ single coil เสียงจะใสๆ นะครับ